สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมจะมาซื้อเสาฟลายชีทนะครับที่ร้าน Mr. DIY นะนี่ซื้อเพิ่มสัก 2 ต้นแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทำแล้วกันนะครับ วิธีทำทำอย่างไร นะครับ มาร้านเดียวจบเลยนะครับ ในการทำเสาฟลายชีทมาดูกันว่าใช้อะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยคือตามหาน็อตก่อนเลยนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นเซตแบบนี้นะครับ มันก็จะมีหลายแบบครับผมเนี่ย เป็นยาวแบบนี้มันอันนี้มี 3 อันนะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้4นะ ก็หาดีๆก่อนครับนี่ฮะ อันนี้ก็เล็กไปนะครับ อ้าวดีเจอแล้วครับนี่ฮะ มี4ตัวพอดีเลยเนี่ย แล้วก็คุณภาพของน็อตนะครับ ขนาดของน็อตค่อนข้างใหญ่ 22 บาทเองครับเอาตัวนี้แหละนะฮะ นี่ได้แล้วฮะ ต่อมามาดูเสาฟลายชีทกันนะครับคุณผู้ชมสังเกตว่าตัวนี้นะฮะมันจะเป็นสีเทาด้านๆแบบนี้ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามัน หมุนด้านบนออกไม่ได้นะครับ แบบสีเทาแบบนี้นะครับ นี่ฮะที่เราจะเอาก็คือสีแดงนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะสแตนเลส นะก็โอเคนะ ผมว่าคุณภาพก็โอเคอยู่ ก่อนซื้อเราก็ต้องหมุนดูก่อนนะครับ ว่าด้านบนมันหมุนออกหรือเปล่านะลองเช็คดูโอเคหมุนออกอยู่นะครับนี่ฮะ เพราะว่าเราต้องร้อยน็อตตัวผู้เข้าไปในนี้นะครับ ทีนี้ร้าน Mr. DIY นะครับ จะมีด้ามแปรงทาสี 2 ขนาดนะครับ 1 มี 2 เมตร 2 ก็จะมี 3 เมตรนะครับ ผมแนะนำว่าเอา 2 เมตรก็พอนะครับ 3 เมตรมันสูงจนเกินไปนะครับ มันยาวเกินไป เวลาขนไปนู่นมานี่มันก็ลำบาก เอา 2 เมตรก็พอครับเหลือๆนะฮะซื้อให้ซื้อ 2 เมตร นี่ฮะคุณผู้ชมเจอแล้วครับ 57 บาทนะฮะเป็นเสาแดงแบบนี้ของ Mr. DIY นี่ฮะ ผมเอาสัก 2 ตัวแล้วกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีเสาค้ำฟลายชีทเลย ผมแนะนำให้ซื้อ 4 ตัวไปเลยก็ได้นะครับ จะได้แบบไม่ต้องมาหลายรอบนะ ต่อมาตามหาตัวรัดท่อนะครับ นี่ฮะ ดูขนาดก่อนตัวไหนมันใหญ่ที่สุดเอาตัวนี้แล้วกันเบอร์ 006 นะครับ นี่ฮะน่าจะใส่กันได้ ตัวนี้นี่เป็นแบบบิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่เอาแล้วกัน ผมเอาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเบอร์ 006 นะ โอเคได้แล้วนะ ราคาอยู่ที่ 39 บาทครับ สิ่งสุดท้ายที่จะซื้อก็จะเป็นเทปพันสายไฟนะครับ สีดำ นี่ฮะตัวนี้นี่ 11 บาทเองครับ ถูกมาก นี่เอามาสักตัวหนึ่งแล้วกัน นะครับโอเคเรียบร้อยครับผม ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูว่า เบ็ดเสร็จแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ตัวน็อตอยู่ที่ 22 บาท ที่มันเป็นเซตแบบนี้นะครับนี่ 22 บาท ห่วงรัด 39 บาท ห่วงรัด 39 เทปพันสายไฟ 11 บาท นี่ นะครับ11 บาท แล้วก็เสานะครับเสาแดง1ต้นก็อยู่ที่57 บาท57 บาทถ้าเป็น4ต้นล่ะ57คูณ4เท่ากับ228นั่นแปลว่าเสาแดง4ต้นนะครับเสาแดง4ต้นน็อตห่วงรัดเทปพันสายไฟนะฮะเบ็ดเสร็จอยู่ที่300 บาทพอดีครับคุณผู้ชม300 บาทพอดี คุณได้เสา4ต้นนะครับ แต่ถ้าคุณไปซื้อเสาทาร์ปเสา fly sheet นะครับตามเว็บต่างๆนะคู่หนึ่งอยู่ที่ประมาณผมตีกลมๆนะคู่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ600 บาทนั่นแปลว่าคุณต้องซื้อ2คู่4ต้นนะครับ600บวก600เท่ากับ 1,200 บาทงาน DIY 4ต้น300ถ้าไปซื้อนะครับ4ต้น 1,200 บาท ส่วนต่างค่อนข้างเยอะนะครับประหยัดเงินได้ประมาณ 800-900 บาททีนี้คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าแล้ว มันใช้งานได้ดีไหมมันสูสีกับเสาทาร์ปจริงๆหรือเปล่านะครับงาน DIY พวกนี้นะฮะผมต้องตอบตรงๆนะครับว่าไม่ดีเท่านะครับไม่ดีเท่าแต่มันใช้ได้นะ มันใช้ได้นะครับแต่มันไม่ได้แข็งแรงเท่าเสาทาร์ปเสา fly sheet แค่นั้นเองผมก็ใช้มาหลายทริปแล้วนะครับถ้าไม่โดนฝนแบบแรงๆถ้าไม่โดนพายุแบบหนักๆเนี่ยมันก็ใช้ได้ครับนะฮะแต่ว่าจะให้มันไปแข็งแรงเหมือนเสาทาร์ปเสา fly sheet เลยที่มันราคาแพงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นงาน DIY นะครับมันก็มีขีดจำกัดของมันนะครับผมทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเสาแดงตัวนี้ นะฮะ ที่ผมซื้อมาก็จะเป็น2เมตรนะครับ กลางสุด2เมตรถอดผมถอดปลายเอาก่อนนะเราจะทำปลายตรงนี้กัน นะครับ ถอด ก่อนถอดอันนี้ดีกว่านี่ วิธีการล็อกนะครับวิธีการล็อก ของเสาแดงตัวนี้บิดทางนี้คือปล่อยเกลียวนะครับแล้วเราก็ปรับระดับใช่ไหม นี่พอปรับระดับเราก็บิดเกลียวให้มันแน่น นี่ครับหลักการมันมีแค่นี้นะครับเนี่ยมันก็ไม่หลุดแล้วนะครับแต่ว่านะครับในกรณีที่แบบว่าลมแรงๆจริงๆหรือว่าฝนตกหนักจริงๆมันมีโอกาสเลื่อนลงนะครับต่อให้คุณจะหมุนตรงนี้แน่นก็ตามนะครับอันนี้แน่นสุดแล้วนะเนี่ยแน่นสุดแล้วนะ ดูมันยังขยับได้อยู่นะครับนี่ฮะเห็นไหม อันนี้คือแน่นสุดแล้วนะยังขยับได้อยู่ เห็นไหมครับนี่ฮะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงจะต้องซื้อตัวห่วงรัดตัวนี้ นี่ เนี่ยห่วงรัดตัวนี้นะครับทำไมต้องซื้อก็เพราะเหตุผลนี้แหละ นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเรามาทำตัวด้านบนตัวนี้กันก่อนนะฮะผมลืมบอกไปก่อนจะไปทำมันมีอุปกรณ์เพิ่มเติมประมาณ 2-3 อย่างนะครับ 1 กรรไกร 2 คีม นะฮะ แน่นอนว่าร้าน Mr. DIY มีขายครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีนะกรรไกรกับคีมนะฮะโอเคเริ่มกันนะครับก่อนอื่นเลยเอาตัวนี้ออกทวนเข็มนาฬิกาเอาออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเราก็จะได้แบบนี้นะครับผมนี่ เป็นส่วนปลายของมันแล้วก็มันจะมีรูแบบนี้เห็นไหมครับนี่ นะฮะทีนี้เราก็จะใช้ตัวนี้แหละ นี่ เราก็จะเอาน็อตมา1ตัวนะครับ น็อตตัวเมีย1ตัว นี่น็อตตัวเมีย เสร็จแล้วก็น็อตตัวผู้นะครับนี่อยู่ในเซตเลย เสร็จแล้วก็แหวน1แหวน นะครับผม นี่ทั้งเซตมันจะมี3ตัวแบบนี้ นี่ทั้งเซตหนึ่ง นี่ น็อตตัวเมียน็อตตัวผู้แล้วก็แหวนนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆเห็นรูตรงนี้ไหมครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นี่คือด้านปลาย นี่คือด้านหัว นะครับ น็อต ใส่เข้าไปแบบนี้ ให้มันโผล่ออกมา แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เอาแหวนรองมาใส่ นี่คือแหวน ใส่แหวนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาน็อตตัวเมียขันเข้าไป เนี่ยเรียบร้อย นี่ มันก็จะได้ในลักษณะนี้ ทีนี้เนี่ยนะฮะ ให้ใช้ครีม ขันเข้าไปอีกหน่อยนึง ให้มันแน่นนิดนึงนะครับ พอตึงมือก็พอ ครีม โอเค แน่นแล้ว มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวที่ห้อยสายนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ มันเป็นเกลียวใช่ไหมครับ ตรงนี้มันเป็นเกลียวใช่ไหม มันมีความคมนะครับ มันมีความคมของฟัน นะครับ ของเกลียว เวลาที่คุณกางเต็นท์ใช่ไหม เชือกมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เชือกมันจะอยู่ในลักษณะนี้ ทีนี้พอโดนลมแรงๆ มันก็จะเสียดสีกันไปกันมาแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้ฟันนี้มันคมนะครับคุณผู้ชม มันคมนะ มันคมนะ มันมีโอกาสทำให้เชือกของเราขาดได้นะครับ เวลาเจอลมแบบนี้เห็นไหม เนี่ยสั่นไปสั่นมามีโอกาสขาดนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่า ให้ใช้ เทปพันสายไฟสีดำเนี่ยเอามาพันรอบๆเนี่ย ไม่ให้เชือกมันโดนฟันโดยตรงนั่นเองนะครับ เริ่มพันกันเลยดีกว่า วิธีพันก็พันง่ายๆนี่แหละครับเนี่ยแค่นี้เอง พอพันเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดออกฟึบเรียบร้อยครับ มันก็จะไม่มีคมเอาไว้บาดตัวเชือกแล้วเห็นไหม สมมติว่าเชือกตัวนี้ เราลอยเข้ามาแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ฮะ เชือกก็จะไม่ขาดแล้วนะครับเห็นไหมนี่ประมาณนี้นะครับผมเราจากที่ทำด้านบนเสร็จแล้วนะครับ มาว่ากันต่อเรื่องไอตัวรัดท่อตัวนี้นะครับ เวลาเจอฝนหนักๆเวลาเจอลมแรงๆนะครับ เสามีโอกาสที่จะลดลงมาเอง อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ต่อให้คุณหมุนแน่นแค่ไหน มันก็มีโอกาสที่จะค่อยๆลดลงมาลดลงมาลดลงมาใช่ไหมครับ ตัวรัดท่อก็เลยมีความจำเป็นนะครับ ทีนี้ตัวรัดท่อมันจะมี2แบบครับคุณผู้ชม แบบที่1ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะมันจะเป็นบากแบบนี้ครับมันจะเป็นบากแบบนี้เอาไว้ใช้ไขควงปากแบนขันนะครับแล้วแบบที่2ก็คือเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ มันใช้มือหมุนได้เลยนะครับผมแต่ทำไมผมถึงใช้แบบนี้ผมมีเหตุผลก็คือผมเคยใช้แบบหมุนนะครับเวลาเราเผลอเอาของไปวางทับบางทีมันก็เบี้ยว หรือว่าบางทีมันก็หักไปเลยผมก็เลย ไม่ใช้เลยผมก็เลยใช้แต่แบบนี้นะครับ ผมก็เลยใช้แต่แบบนี้ ทีนี้มันก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยแบบนี้มันยากไปหรือเปล่าแบบนี้เราต้องพกไขควงปากแบนไว้ตลอดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับวิธีการทำก็คือเหรียญบาทครับ เหรียญบาทนี่เหรียญบาทนะ นี่ฮะมันเป็นบากอยู่ในตรงนี้เห็นไหม ก็เอาเหรียญบาทเข้าไปแบบนี้ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วคุณก็หมุน เห็นไหมมันหมุนได้นะเห็นไหมเห็นไหม นี่ใช้เหรียญบาทหมุนนะครับ นี่เห็นไหมง่ายๆนะครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆทีนี้นะครับเราก็เอามาใส่กับตัวเสาของเรานี่ เข้าไปฟึบ เสร็จแล้วก็เอาตัวหัวด้านบนที่เราทำเสร็จแล้วใส่เข้าไป นี่ โอเคนี่ฮะหน้าตา ของมันก็จะเป็นแบบนี้เวลาเสร็จแล้วนี่ฮะ นี่ คุณยืดสมมติแล้วกันนะครับคุณยืดนะคุณยืดยืดยืดพอแล้วคุณก็ล็อกใช่ไหมครับ ล็อก ล็อกชั้นแรกเสร็จแล้วก็ล็อกชั้นที่2ครับนี่ ปึ๊บนะฮะเสร็จแล้วก็เอาเหรียญบาทครับ เหรียญบาท หมุน ล็อกอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับผม เห็นไหม ไม่ไปไหนแล้ว อยู่ นี่ เห็นไหม ชนกับตัวรัดท่อ ตัวที่2ก็ทำเหมือนกันครับคุณผู้ชมตัวที่2ทำเหมือนกันต่อมาตัวที่2นะครับทำเหมือนเดิมฮะ น็อตเข้าไป สั่นๆสักหน่อยนะออกมาแล้วแล้วก็ใส่แหวน แล้วก็น็อตตัวเมียครับ หลังจากนั้นใช้ครีมขันสักหน่อยนะครับเพิ่มความแน่นนะนี่โอเคอย่าลืมพันด้วยเทปพันสายไฟ โอเคเสร็จแล้วตัด โอเคเรียบร้อยตัวที่2เข็มขัดรัดท่อครับนี่เข้าไป เสร็จเรียบร้อย2ตัวครับเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นไหมพร้อมกางครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวลองลงสนามจริงดูนะครับลองใช้ตัวนี้ไปกางดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับตอนนี้อยู่นอกสถานที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองวัดดูนะตอนที่ยังไม่ได้ยืดหดสุดนะครับ ประมาณ120ประมาณ118ถึง120นะครับ นี่ตัวนี้นะตรงนี้เป็นเสาแดงวิดาริโดนะครับอันนี้ผมพ่นสีดำเฉยๆมันก็เลยเป็นแบบนี้นะปกติมันก็เป็นเสาแดงของวิดาริโด ความยาวอยู่ที่67เซนครับผม ความยาวของเสา fly sheet มีผลอะไรนะครับสมมติว่าคุณผู้ชมขับอีโก้คาร์อยู่ นะฮะถ้าเป็นเสาที่มันยาวเกินไปมันจะเกะกะนะครับเวลาคุณขับรถเวลาคุณขนของอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยมันจะกลายเป็นภาระทันทีนะครับผิดกับเสาที่เป็นแบบนี้นะที่มันเป็นท่อนๆแล้วก็ เอามาประกอบอันนี้ผมว่า เหมาะกับการขนส่งมากกว่า ถ้าเป็นอีโก้คาร์คุณผู้ชมก็ลองชั่งใจดูว่าความยาวประมาณ 120 เซนเนี่ย มันเกะกะหรือเปล่านะครับผมบางคันมันก็ใส่ได้นะ บางคันมันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ก็ลองชั่งใจกันดู ทีนี้เดี๋ยวเรามาตั้งเสากัน ตัว fly sheet เป็นตัว 3x3 นะครับ เสาแดงที่เราทำไว้นะฮะ ยืดสุดไปเลยนะ แล้วก็ล็อกให้แน่นชั้นแรกชั้นที่2ก็นี่ฮะห่วงรัด ท่อนะครับ โอเค เสร็จแล้ว1ตัวที่2ครับเหมือนกัน ชึบแล้วก็หมุนให้แน่น เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็เตรียมตั้งเสาครับผม ต่อมาเสาที่2ครับ เรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับคุณผู้ชม2เมตรเห็นไหม เสา2เมตรกำลังดีนะครับไม่ต้องถึง3เมตรนะไม่ต้องซื้อทั้ง3เมตรนะผมสูง173นะ ไม่ใช่ถึง168ลืมบอก นะครับนี่ฮะ นี่ สบายๆนะครับ2เมตรเหลือๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเสาตัวนี้นะครับเสาที่ผมมีอยู่แล้วนะ ส่วนมากเขาก็จะเรียกกันว่าเสาส้มในตำนานใช่ไหมฮะนี่ เป็นด้ามต่อลูกกลิ้งทาสีเหมือนกันนะครับเหมือนกับเสาแดงนั่นแหละเดี๋ยวกางให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไร หลักการก็ไม่ต่างกันนะครับแค่บิด ยืดเสร็จแล้วก็บิดนะครับ แค่นี้เองนะ รอบนี้เป็นเสาส้มบ้างนะครับ เรียบร้อยเสา DIY ทั้ง 4 ต้นนะครับ ใช้งบประมาณเพียง 300 บาทเท่านั้นนะ ได้แหละ อันนี้สมมุติเล่นๆนะครับคุณผู้ชมเวลาฝนตก ตรงนี้มันอาจจะตกท้องช้างได้นี่วิธีการทำก็แค่ลดเสาลงนะครับ ให้น้ำมันไหลให้น้ำมันไหลสะดวกขึ้น แค่นี้เองครับ บิด แล้วก็ลงแค่นี้เอง เห็นไหมลดเสาลงนี่ปึ๊บ เสร็จแล้วเชือกมันจะหย่อนใช่ไหมครับ คุณก็ปรับให้มันตึง แค่นี้เองจบครับเห็นไหมง่ายมาก น้ำมันก็จะไหลลงมานะจากตรงนี้สู่ตรงนี้ มันก็จะไม่ค้างตัว fly sheet แล้วนะครับผมง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทั้งเสาส้มทั้งเสาแดงผมไม่แน่ใจว่าเสาส้มมันราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าซื้อมานานแล้วมีขายตามโฮมโปรนะครับถ้าท่านใดจะซื้อเสาส้มถ้าจะให้ผมพูดกันจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อเสา fly sheet สักตัวหนึ่งสักต้นหนึ่งนะครับสักคู่หนึ่งไอ้พวกเสาแดงหรือว่าเสาส้มพวกนี้ก็จะเป็นเสาสำรองไป แบบนี้ผมว่า work กว่านะครับเพราะว่าแน่นอนว่าความแข็งแรงอ่ะมันไม่เท่าเสา fly sheet หรอกแต่ว่าก็ใช้ได้นะใช้ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นอกจากแบบเจอลมแรงจริงๆเจอพายุนะครับอันนี้มันถึงจะไม่ไหว ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ